พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปร้านที่ 2 ครับ ชื่อว่าร้านทำยอดข้าวไก่ซูวีครับ เป็นร้านที่เอาไว้ pick up นะ โทรสั่งแล้วเข้าไปรับอาหารเองได้เลย ร้านเขาตั้งอยู่ที่ซอยตากสิน 9/3 นะครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับ สั่งอาหารผ่านทางไลน์นะครับ @ทำยอด .bkk หรือโทรสั่งได้ที่เบอร์ 098 965 6559 ครับ แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ อิ่มอร่อยครบ 5 กล่องครับ รับอีก 1 กล่องฟรีไปเลยครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2567 ครับผม
และโปรโมชั่นหลักของทางร้านนะครับ เมื่อสั่งอาหารผ่านทาง Line Official นะครับ @ทำยอด .bkk นะครับ หรือโทรสั่งอิ่มอร่อยครบ 139 บาท ลดพิเศษครับ เหลือเพียง 89 บาทเท่านั้นครับ ร้านไก่ซูวี รีวิวแตกของ 3 พี่น้องที่รังสรรค์เมนูเด็ดด้วยใจรักไก่ที่เลี้ยงด้วยสมุนไพรปลอดยาชีวนะ เมนูแนะนำของทางร้านครับ ก็มีดังนี้เลยฮะ ข้าวสะโพกไก่ซูวี ข้าวอกไก่ซูวี เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ แต่เราสามารถเลือกเป็นข้าวมันหอมได้นะครับ ใครที่อยากกินไก่ซูวีแบบจุกๆ ก็สามารถสั่งเป็นเมนูกับข้าวได้ มีทั้งอกและสะโพก เมนูข้าวไก่ซูวีของทางร้านเนี่ยจะเสิร์ฟมาพร้อมซอส homemade มีให้เลือกถึง 5 สูตร ซอสเสฉวนหม่าล่า ซอสมิโซะหอมน้ำมันงา ซอสจิ้มแจ่วข้าวคั่ว ซอสน้ำยำทรงเครื่อง ซอสน้ำปลาทรงเครื่อง ซอสของทางร้านเนี่ยไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ปิดจบด้วยเครื่องเคียงทีเด็ด ไข่ออนเซน ไข่เป็ดต้มยางมะตูม ผักขมน้ำมันงา มะเขือเทศดองน้ำปลา สามารถ enjoy ความฟินนี้ได้ทาง Delivery ทุกแพลตฟอร์มนะครับ หรือสั่งกับทางร้านโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกัน และทางร้านก็ยังรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงต่างๆ ครับ มาได้หมดเลยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันครับ กับโปรโมชั่นของเขาครับ สั่งอาหารผ่านไลน์แอดของเขา หรือโทรสั่งได้ที่เบอร์เลยนะครับ แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับ อิ่มอร่อยครบ 5 กล่องรับฟรี 1 กล่องเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย